แฮ่ สวัสดีค่ะ สวัสดี ดำขึ้นไหม ไปเที่ยวทะเลมา <laughs> เดี๋ยวมีมีแต่ทะเลเราก็ต้องไปเที่ยวทะเลนะคะ เออ คือวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าต้องถือต้องถือโทรศัพท์นะ ก็มันสั่นๆเพราะว่าต้องถือโทรศัพท์แล้วก็ตามันจะแบบปึ๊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 บอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะแบบดูเนี่ย กำลังดูหน้าจอโทรศัพท์อยู่ อันเนี้ยคือดูกล้อง ก็จะสับสนนิดนึงแล้วก็ถอดแว่นเพราะว่าไม่ชอบ <laughs> มัน มันแบบมันสะท้อนอ่ะ มันเห็นแล้วมันเห็นเงาตัวเองในหน้าจอโทรศัพท์แล้วมันตลกไม่เอาเนาะ เออโอเค วันนี้จะมาพูดเรื่อง พูดเรื่องการมาแลกเปลี่ยนนี่แหละ เออ แต่ว่าไม่ได้พูดเรื่องประสบการณ์เว้ย คือประเด็นคือเห็นเห็นเพจ เอ เอฟ เอส Thailand ลงลงเรื่องแบบการสมัคร อ่ารุ่นต่อไปการสมัครกำหนดการสมัครกำหนดการแบบสอบสัมภาษณ์สอบข้อเขียนอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นแล้วแบบมันเฮ้ยมันจะมีรุ่นต่อไปแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเห็นอีกคลิปนึงเป็นคลิปน่าจะเป็นศิษย์เก่าของ เอ เอฟ เอส เขาทำทำประมาณพูดประมาณว่าเออ เอ เอฟ เอส มันดียังไงแล้วแบบชอบคำหนึ่งที่เขาบอกว่า เอ เอฟ เอส มันไม่ใช่แค่โครงการแลกเปลี่ยนนะเว้ยมันคือครอบครัวเว้ยอะไรเงี้ยชอบมากคือเราประทับใจ เอ เอฟ เอส เราเป็นติ่ง เอ เอฟ เอส ตั้งแต่มหนึ่งแล้วคือมันมีเคยไปเรียนพิเศษกับครูคนหนึ่งแล้วครูเขาพูดกรอกหูว่า เอ เอฟ เอส มันดีนะเว้ย ฝนตก ทุกคนฝนตกโอเคไม่เป็นไรทุกคนคงได้ยินเราเราคิดว่าทุกคนต้องได้ยินเรา เออนั่นแหละแล้วก็ มันดีอ่ะ <laughs> คือคือก็เคยสอบโครงการอื่นแต่ยังไม่เคยไปไงก็เออเคยสอบแบบ อ่า เอ ว าย เอ้ยใช่ป่ะ เอ ว าย ซี อี ซี อี อะไรสักอย่างเออ เออนั่นแหละแล้วก็พอจะรู้จักทุนอ่าโรตารี่ ไม่รู้ไม่รู้มีใครรู้จักหรือเปล่าก็รู้รู้แล้วก็ เอ เอฟ เอส แต่ใจใจอ่ะคืออยากไป เอ เอฟ เอส มากๆแต่ว่ามันก็เริ่มสอบตั้งแต่ปมสามใช่ป่ะก็สอบมาสอบมามสามไม่ติดก็เลยมาสอบ เอ เอฟ เอส ตอนมสี่ก็เลยติดก็เลยแบบเออชอบแล้วก็ได้แล้วก็แบบรู้สึกดีมากคือคือไม่อยากอวยเว้ยแต่ว่าเออเราชอบเราชอบมากเพราะว่าเราเราเราก็โดนกรอกหูมาใช่ป่ะก็เลยแบบเออ เอ เอฟ เอส ก็ เอ เอฟ เอส เว้ยก็ชอบมากอันอันนี้เล่าแบบ ตั้งแต่ได้เลยนะเว้ย <laughs> คนที่แบบคิดว่าเราอคติกับโครงการอื่นก็ไม่เป็นไรนะขอโทษด้วยแต่ว่าเราชอบเราเราชอบจริงๆเราแล้วเรามาโครงการนี้เราไม่รู้โครงการอื่นเป็นไงแต่เราชอบโครงการนี้โอเคปะ เออโอเคโอเคนะเออแล้วก็ ชอบมาก พอได้ เอ เอฟ เอส มันมันดีอย่างหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าครอบครัว เอ เอฟ เอส น่ะมันไม่ใช่แค่โครงการจริงๆมันคือครอบครัวมันเริ่มตั้งแต่เราสอบเราสอบข้อเขียนเลย เออเราพอเราสอบข้อเขียนเสร็จ มันตอนเราสอบข้อเขียนมันก็จะมีแบบรุ่นพี่ที่แบบมาช่วยงานคุณครูแล้วเขาก็เป็นเด็กเก่า AFS ที่เขาเคยแบบเคยไปแลกเปลี่ยนมาแล้วแบบชอบชอบมากเขาดูแลเราดีมากเขาแบบจะแนะนำว่าเออเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงสอบสัมภาษณ์เป็นยังไงเนี่ย แล้วแต่ละประเทศเป็นยังไงเขาก็จะแนะนำแล้วพอพอเราแบบได้ได้รู้ว่าเรามีสิทธิสอบสัมภาษณ์ก็ไปสอบสัมภาษณ์แล้วมันแบบโรงเรียนเราจะมีแนะแนวด้วยเว้ยคือมันจะมีรุ่นพี่รุ่นพี่แบบ รุ่นพี่ที่เคยไป AFS น่ะมาแนะแนวว่าประเทศนี้ดียังไงดียังไงแล้วการสอบสัมภาษณ์เป็นยังไงเป็นยังไงคือแบบมันเหมือนครอบครัวมันเหมือนพี่น้องกันน่ะเออแล้วแบบเขามาแนะแนวคือดีอ่ะคือชอบแล้วก็ประทับใจความสัมพันธ์แบบนี้แล้วพอไปสอบสัมภาษณ์เออมันก็ดีมันก็เออก็ได้โดมินิกันมาคือเป็นตัวจริงด้วย <laughs> ไม่ใช่อะไรก็ก็ว่าประเทศมันแปลกดีก็เลือกมาแหละเออช่างมันเถอะแล้วก็ตอนตอนไปตอนไปประถมนิเทศปะวะมันเรียกว่าประถมนิเทศเออมันไปประถมนิเทศเออนั่นแหละก็จะมีพี่รุ่นพี่ที่แบบเขาเคยไปประเทศของเราแล้วมามาแบบมาแนะแนวให้ฟังว่าเป็นยังไงคือการพูดมันก็แบบมันดีอ่ะ มันมีการแนะแนวมีนู่นมีนี่แล้วแบบเอ่อผู้ใหญ่ใน AFS เขาก็ดีนะเขาแบบมี มีความมีความแบบ มีความเข้าใจเด็กนะเออแล้วพอตกลงว่าจะไปไปแล้วมันจะมีมีค่ายก่อนไปช่วงประมาณเมษาคือเราเรามาเราบินประมาณสิงหาก็จะมีค่ายก่อนไปคือเมษา แล้วคือเข้าค่ายสนุก มากๆคือเป็นค่ายที่แบบไม่เคยเข้าค่ายแบบที่สนุกขนาดนี้มาก่อนอะสนุกมากแบบเราเป็นคนที่ติดโทรศัพท์มากนะ แต่ค่ายแบบพอไปค่ายอะไม่จับโทรศัพท์เลยเว้ยจับเฉพาะตอนแบบ ตอนจะนอนแล้วอะเออตอนแบบอาบน้ำเสร็จแล้วจะนอนแล้วคือจับแค่ตอนนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยคือมันสนุกมากจริงๆแล้วพี่ทุกคนแบบ มันเหมือนมันเหมือนเป็นครอบครัวจริงๆเราเป็นพี่น้องกันจริงๆเราแบบ เรา แชร์ประสบการณ์กันเราแบบให้คำแนะนำกันถ้าแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือเจาะสมมติมาอยู่นี่เรามีปัญหาเราก็โทรกลับไปหาพี่เขาได้แบบไม่ว่าจะรุ่นไหนรุ่นไหนแค่รู้จักกันแค่แบบรู้ว่าเออเราแบบมาประเทศเดียวกันเราเป็น AFS เหมือนกันแบบ เราก็คุยกันได้อะเออคือมันดีชอบชอบความสัมพันธ์นี้แต่ไม่รู้ว่าโครงการอื่นเป็นยังไงนะอันนี้พูดพูดเฉพาะโครงการนี้เออว่ามันดีแล้วก็ มันดีไงแก มาก็มา <laughs> แต่ว่าแค่มาแลกเปลี่ยนมันก็ดีแล้วแต่โครงการไหนก็ช่างแต่ แต่แค่จะมาพูดว่า AFS มันเป็นแบบนี้นะเว้ยอะไรอย่างงี้ มันดี ดี เราชอบมาก แล้วแบบพอ พอจบโครงการไปก็ไม่ใช่ว่าจะจบกัน เออ เราก็ยังมีแบบมีสายแบบเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นเพื่อนกันแบบที่แบบเป็นประเทศเดียวกัน เป็นโครงการเดียวกัน เราแบบรู้จักกันอะ มันติดต่อมันอะไรได้แบบง่ายๆอะ แล้วมันก็ดี <laughs> พูดพูดแค่มันดีแค่นี้ แล้วก็เออชอบอีกอย่างหนึ่งคือผู้ใหญ่ใน AFS เขาใจดี แบบ มันจะมีพี่ที่เขาแบบทำเรื่องเกี่ยวกับ AFS ใน แบบทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนักเรียนแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้คำปรึกษาเราตลอดเราอีเมลไปถามอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้คำปรึกษาเราจะบอกว่าเออน้องสู้ๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีเราชอบตรงนี้คือมันเป็นครอบครัวกันจริงๆชอบมาก นั่นแหละจะมาบอกแค่นี้เว้ย จะมาบอกว่าไปทะเลมาเยอะมากเลย ดำเลยค่ะเย้แล้วก็บอกว่า F F S ประเทศนี้มันก็ดีแบบทุกประเทศมันก็ดีแบบจากจากที่แบบ เอ่อมีรุ่นน้องหรือรุ่นเพื่อนคนอื่นที่ไปเหมือนกันมันก็ดีมันเขาดูแลเราดี ในหลายๆอย่างในหลายๆเรื่อง ก็อยากจะบอกข้อดีของ AFS นะคะ นั่นแหละก็ไปสมัครกันลองดูลองไปสอบดูถ้าไม่โอเคก็โครงการอื่นก็ได้คิดว่ามันก็คงเหมือนเหมือนกันแหละ อืมเนาะ ก็มาแค่นี้น่าอ้วนไหมน่าอ้วนมากเลย ก็คลิปอยากทำคลิปต่อไปแล้วคิดไม่ออกว่าจะพูดเรื่องอะไร บอกจริงๆจะบอกว่า เอ่อทำทำคลิปทัวร์โรงเรียนไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไม่มีกล้องแล้วก็มีแค่โทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนไม่ได้ด้วยประเด็นคือแค่นั้น เออแบบแอบเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนเอาแต่ว่าแบบเอามาใช้แบบ เปิดเผยไม่ได้นั่นแหละ บอกว่าบ๊ายบายแค่นี้ละค่ะบาย